ยังไม่จบอย่าเพิ่งดี๊ด๊าลุ้นต่อในศาลอุทธรณ์หลังศาลอาญาสั่งไอซ์รักชนกโทษ หก ปีไม่รอลงอาญาเทียบ ห้า สส คดีกปปสโดนขัง สอง วันหลุดตำแหน่งโซเชียลขยี้ลุ้นข่าวดีส่งท้ายปี หกหก ทำผิดต้องรับกรรม จากกรณีวันนี้ค่ะ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษนางสาวรักชนกศรีนอก สส กรุงเทพมหานคร เขตจอมทอง บางบอน หนองแขม พรรคก้าวไกล ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ เป็นเวลา หก ปี จากการทวิตและรีทวิตข้อความที่มีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ รวม สอง ข้อความ ข้อความละ สาม ปี คดีดังกล่าวค่ะ นางสาวรักชนกให้การปฏิเสธ และต้องมีการต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์จึงมีการยื่นขอประกันตัว โดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล จะใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวนางสาวรักชนก อยู่ระหว่างกระบวนการการพิจารณาของศาลทั้งนี้ค่ะศาลอาญาอาจจะสั่งให้ประกันตัวเลยก็ได้ อย่างไรก็ตามหากศาลสั่งไม่ให้ หรือยังไม่สั่งในวันนี้ นางสาวรักชนกจะถูกส่งตัวไปเรือนจำ และทำให้พ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทันที และกกต.ค่ะ ก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างลง ทำให้ในวันนี้ แฮชแท็ก ไอซ์รักชนก และเรื่องเช้าสาวบางบอนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในวันนี้ ล่าสุดพบว่านายนพดลพรหมภาสิทธิ์กลุ่มปกป้องสถาบันได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าไอซ์เจอโทษ หก ปีไม่รอลงอาญา อีกโพสต์ค่ะระบุว่าขอเตือนพวกที่คิดหมิ่นจับจ้วงเบื้องสูง ถ้าโดนคดีแล้วไม่รอดนะ ศาลนี้ดุมาก ผิดว่าตามผิด ถูกว่าตามถูก ทำให้มีคนค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น นางไม่ยอมติดหรอก ยังไงก็ต้องประกันตัวออกมาสู้คดีแน่นอน ขอให้ศาลไม่ให้ประกันตัว หรือประกันตัวไม่ทัน ข่าวดีส่งท้ายปี ข่าวดีที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา โดนแล้วอยากรู้นางจะเพ้อเจ้ออะไรต่อ ทุกคนหนีกรรมไม่พ้นผลกรรมที่เกิดจากการกระทำล้วนๆ ยอมรับในสิ่งที่ทำ กล้าพูด กล้าทำ ก็ต้องกล้ารับผลนั้นๆ หลุดสสแน่ ห้ามเข้าสภาให้มัวมอง ข่าวดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทั้งนี้ค่ะมีคดีเทียบเคียงจากกรณีที่สสถูกศาลพิพากษาตัดสินให้รับโทษ โดยไม่รอลงอาญา ทำให้ต้องสิ้นสุดความเป็นสสจากกรณีคดีแกนนำกปปสโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ศาลได้มีการตัดสินคดีกปปสที่ห้องพิจารณา เจ็ดศูนย์สี่ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีการนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสี่เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกลุ่มคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส กับพวกรวม สามสิบเก้า รายเป็นจำเลยในความผิดจากกรณีที่กลุ่มกปปสชุมนุมทางการเมืองระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งพบว่ามีสสและรัฐมนตรีถูกตัดสินในครั้งนี้ด้วยถึง ห้า คน ประกอบด้วยนายพุทธิพงษ์ปุณณกันและนายณัฐพลทีปสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นายถาวรเสนเนียม สสสงขลา นายชุมพลจุลไสย สสชุมพร นายอิสระสมชัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ต่อมาค่ะ ทนายความของจำเลยได้มีการยื่นประกันตัวแกนนำกปปสที่ถูกศาลพิพากษาลงโทษโดยไม่รอลงอาญา โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ต่อมาค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันดังกล่าว ศาลก็มีการพิเคราะห์คำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์แล้ว ศาลอาญาค่ะ เห็นควรให้ส่งคำร้องการประกันตัวทั้งห้าให้กับศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาเพื่อมีคำสั่งต่อไป ซึ่งในวันนั้นก็เกินเวลาการทำการแล้วในการยื่นศาลอุทธรณ์ทำให้ทั้งหมดค่ะต้องถูกควบคุมตัวไปขังอย่างเรือนจำพิเศษกรุงเทพระหว่างรอคำสั่งศาลอุทธรณ์ก่อนที่ต่อมาศาลอุทธรณ์ค่ะจะให้ประกันในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ทั้งห้าต้องอยู่ในเรือนจำรวม สอง วัน และเป็นเหตุให้สิ้นสุดความเป็นสสและตำแหน่งรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บหกประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บหก ที่ระบุว่าบุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และในวงเล็บหก ก็คือถูกต้องคำพิพากษาให้เข้าเรือนจำและถูกคุมขังอยู่ในหมายของศาล โดยล่าสุดพบว่าช่อพรรณิกาวานิชได้มีการโพสต์ทวิตเตอร์ว่าไอซ์ได้ประกันตัวแล้วนะคะ วางหลักทรัพย์บวกใช้ตำแหน่งของชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นประกัน โดยได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่าศาลให้ประกันไอซ์ ห้าแสน และมีการกำหนดเงื่อนไข ห้ามกระทำในลักษณะเดียวกันกับที่ถูกกล่าวหา และต้องสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ โดยต้องมาติดตามกันว่าศาลอุทธรณ์จะยืนคำตัดสินตามศาลอาญาหรือไม่ หากศาลอุทธรณ์ยืนตามคำพิพากษาของศาลอาญาไอซ์รักชนกก็มีสิทธิ์ไม่รอดค่ะ